จ้า มื้อนี้ก็ได้เวลาปลูกมันแล้วเด้อจ้า ที่สับต้นมันไว้ นี่จ้ะ ใส่รถอีแต๊กมา นี่มันที่เฮาปลูก เฮาก็จะยกร่อง แล้วก็เสียบเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ นี่เป็นการซักร่องเด้อจ้ะ รถไถใส่ผานอุ้ม นี่เด้อจ้ะ ปลูกมันเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ คนหนึ่งก็สิยายนำหน้าไป แล้วก็จะมีคนหนึ่งเสียบตามไปเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ การปลูกมันก็มีหลายวิธีเด้อจ้ะ บางคนถ้ามีรถอีส้มน้อย รถคูโบต้า ก็จะเอาเข้าร่อง เข้าร่องไปเลย แล้วคนเสียบก็นั่งอยู่เทิงรถเสียบ อันนั้นก็เป็นแบบสำหรับคนมีรถเข้าได้เด้อจ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเฮ็ดแบบโบราณ <laughs> เฮ็ดแบบวิธีหนึ่งเด้อจ้ะ ที่เฮาสะดวกแบบนี้ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ การเสียบมันเด้อจ้ะ มันกะ ตรงนี้มันจะเป็นตามันเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ตามันจะเป็นจั่งซี้ เฮาจะเอาทั้งนี้ขึ้นตั้งซี้เด้อจ้ะ นี่ ตั้งแบบนี้ เสียบลงไป เด็กน้อยกับหมาก็จะเล่นนำกันจั่งซี้เด้อจ้ะ บรรยากาศอยู่ไฮ่ นี่น้องดิน น้องดินเล่นกับหมา น้องดินเล่นกับหมาบ่ ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอ เล่นกับไอ้ด่างเหรอ เออ เล่นกับไอ้ด่าง ไปบัดนี้ก็เตรียมตัวไปเสียบมันกันเด้อจ้ะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยก่อนเด้อจ้ะ นี่ใส่ถุงมือจั่งซี้เด้อจ้ะ เวลาเฮาจับต้นมันจั่งบ่เจ็บเด้อจ้ะ ไปเสียบมันกันเฮา ฮ้อนบ่แม่ เป็นไง ได้กางฮ่มเอาแล้ววะติ เป็นไงเมียวะ
เนี่ย
ไปกลับ <laughs> เบิดเมียง
เออไปตอบเลยไหม
เอา เมียแห้งติ
เออสิเป็นลมเป็นแรงพุ่นละ มันจะเกิดจะเที่ยงพุ่นละ
จะเป็นลม ห่อนแห้ง <laughs> มื้อนี้ห่อนก็ซุมื้อวะ
ฮ้อนฮ้อนนี่แม่นฮ้อนซุมื้อแล้วมื้อนี้ก็ลมมันสิลมอยู่เนาะ เอา
มันเอาคาดว่าน่าสิตก มื้อแลงอะ ฝนน่าสิตกมื้อแลงติ
ตักลูกมันโอ้ยฮ้อนมันสิตาย
นี่ต้นมันเฮา ใกล้สิเบิดรถแล้ว เหลืออยู่ 2-3 เข่ง ต้นมันคือสิบ่พอจ้ะสิได้ไปฟักต้นมันเพิ่ม เบิดไปรถอีแต๊กหนึ่งแล้วจ้ะ นี่พื้นที่ก็ยังเหลือหลายอยู่จ้ะ ที่ไปฟักต้นมันเพิ่ม แดดแห้ง นี่เอาคักมื้อนี้ จ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ พากันเสียบมันเบิดมือเลยจ้ะ นี่ใกล้สิแล้วแล้ว เหลือหาร่องสุดท้ายนี่เด้อจ้ะ นี่ย้ายไว้ เดี๋ยวเสียบลบไปลบมากันแล้ว นี่จ้ะ จ้ะมื้อนี้ก็พามาปลูกมันกันเนาะ จ้ะมันทั้งหมด7 ไร่ ได้ปลูกเรียบร้อยแล้ว นี่พาเบิ่งวิวงามๆพูนทั้งพูนก็กำลังดันหน้าเลยจ้ะข้างล่างที่เคยปลูกมันก็จะปรับเป็นที่หน้าเลยจ้ะ จ้าหลังจากที่เฮาปลูกมันไปได้2 อาทิตย์แล้วจ้ะ นี่มันเฮาก็เริ่มแตกแล้ว นี่จ้ะ แตก เป็นพุ่มงามเลยจ้ะ นี่ มันเฮาก็แตก เปอร์เซ็นต์การเกิดนี่ก็ เกือบ100แล้วจ้ะ 99.99% เลยก็ว่าได้ละ ก็มีตายบ้าง ตายบ้างแต่ว่า น้อยเลยจ้ะ น้อยมากๆ ปลูกเดือน เมษา นี่จ้ะ นี่ได้2 อาทิตย์พอดีแล้วจ้ะ นี่มันเฮา งามแฮง ห้อยน้ำไหลฟอห้อยฝนตก นี่ ปลูก ได้ฝนสองรอบสามรอบเลยจ้ะ ฝนดีเมษาแล้วจ้ะปีนี้ นี่ต้นมันเฮาก็งาม เดี๋ยวจักหน่อยหญ้าก็สิงามขึ้นมาคือกัน เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้มาเสียหญ้ามันเด้อจ้ะปีนี้คือเว้ากันไว้ว่า จะบ่ฉีดยาเด้อจ้ะ จะเสียเอา ใส่แรงงานคนเสียเอาเด้อจ้ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับการปลูกมัน เดี๋ยวถ้าจังใดอัปเดตการเสียหญ้ามัน หรือว่าใส่ปุ๋ยมันยังไงค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ จ้าคลิปนี้ กะลาพี่น้องไปพร้อมป่ามันน้อยเฮานี่แหละจ้ะ นี่พาเบิ่งวิวภูเขางามๆ พร้อม จ้า คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า